สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ราตรีมีแนวสิมาบอกพี่น้องจ้ะมาเล่นบ้านสวน บ้านทุ่งบ้านสวน ปานีแฟนเพจนะคะ พี่น้องอ้าวแม่นบ่ล่ะเหรอ
บ้านสวนยายบุ๋ม
บ้านสวนยายยายบุ๋มแฟนเพจจ้ะพี่น้อง พี่น้องก็สิพาจะมาเบิงบักเชอรี่เต็มเลยพี่น้อง พี่น้องจะเบิงแม่นบ่พี่น้องใส่ล่ะนี่นี่นี่พี่น้องเชอรี่เต็มเลยนี่จะเห็นบ่พี่น้อง แดงสุกจังวายโพดโพดมาไปให้ตากินนี่เร็วๆพี่น้อง
ก็จะมันสุกหลายอยู่ซั่น
โอ้ยสุกหลายสุกหลายสุกหลายเบิ่งมึงพี่น้อง
โพดเจ็บก็มา
เอาไปให้ตากินก่อนตาคือสิอยากอ่ะไปให้ตา
ปื้อตกใจข้าเดียวจำ
พี่น้องพี่น้องมึงเบิ่งเบิ่งฝากกดติดตามราตรีภูมิชัยด้วยนะคะ ช่อง YouTube ค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องน้ำลายแตกยายบุ๋มเพิ่นว่าเห็นบ่นั่นบักเชอรี่ได้หลายพี่น้องเอ้ยตาข่อยบ่ถึงแล้วตาข่อย ตาข่อยมองบ่ถึงแล้วเฮ็ดงานหลายพี่น้องจ้องแต่โทรศัพท์หลายพี่น้องยายบุ๋มแฟนเพจว่าเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเพิ่นว่าพี่น้องจ๋าฝากกดติดตามบ้านยายบุ๋มแฟนเพจเด้อพี่น้องจ๋าเพิ่นเฮ็ดเลี้ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นว่ามีผู้ใดเป็นบ้าคือข่อยบ่พี่น้องไอ้เฮ็ดเลี้ยวเฮ็ดเพจเขาว่าว่ามีแต่พวกบ้าๆว่าพวกบ้าๆนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> จะได้นั่งกินอยู่สุขสำบายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเก็บไปให้ตายก่อนพี่น้องอะ
มันแม่นอย่าง บางคนเขาเฮ็ดเพจแล้วเขาขายของไปนำเขากัน
เออเขาเฮ็ดเพจเขาขายของไปนำฝากกดติดตามบ้านยายบุญยายบุ๋มแฟนเพจเด้อพี่น้อง
บ้านสวน
ยายบุ๋มบ้านสวนแฟนเพจจ้ะพี่น้อง
บ้าแต่มันหลายไปหรอ
ตาเพิ่นอีพอละหายได้เด้อพี่น้องมันออกจากโรงพยาบาลอ่ะนี่อีแม่นี่อีพอโอ้ยอีพอเพิ่นป๋าพุ่งเพิ่นคักเนาะโอ้ยย่านแต่
แต่ว่า
เอฟซีข่อยบ่เห็นเนาะพี่น้องไปพี่น้องไปกินต่อคุณพ่อสบายดีแล้วแล้วคุณพ่อไปนั่งสวดมนต์โตเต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 ตัวพี่น้อง
หน่วยมันเบิดบ่นั่นเป็นจังได
แม่นเบิดเลยแม่เนี่ยหืมจับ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 พี่น้องแฟนผมแฟนเพจพี่น้อง
เหี้ยนั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องสิพาจะกิน
มึงก็บ่เฮ็ดใส่บักพริกเกียมาขายแหน่อี
อืม
เราจะหาถุง
พี่น้องพี่น้องจะเบิ่งข่อยแล้วก็จะกินพิสดารจะเบิ่ง พี่น้อง เฮ้ กินข้าวถิงเลยพี่น้อง อืม พี่น้องมามามา กินน้ำกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ บักเชอรี่ อ้าวแมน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 บลายายบวมบักเชอรี่มันบ่
เชอรี่
บักบักเชอรี่
เชอรี่เมืองไทย
บักเชอรี่เมืองไทยพี่น้องจะเบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้องมันสุกแล้วนี่แม่ก็บ่มาแกะไปขายเนาะแม่เจ้าโอ้ย
กูบ่ฮู้แต่ว่ามันมี
ไปให้เบิ่งเอิงพี่น้องจะว่า ฮึ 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 ล้นจนเบิดจะว่า
เสียมันเห็นอยู่มันก็บ่คิด เอาข่อยคนมันก็ไม่เห็น
บ่แม่นอยู่หลังสวนน่ะสุกคักสุกแน่เด้อบ่แม่ อยู่หลังสวนน่ะ
อยู่หลังสวนมันบ่ได้เป็นหน่วยหรอกกูพาไปตัดกิ่งมันออก
โอ้ยพี่น้องน้ำลายแตก โอ้ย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 มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
หลายคักหลายแน่เนาะ
หลายคักหลายแน่พี่น้อง พอพอพออย่าเล่นลูกอย่าเล่น
มาแม่มากินอะบักชาลีนะแม่มึง
พ่อแหละพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง เออ เศร้าไห้เศร้าหน้าพี่น้องหน้าสดหน้าแดเออหน้าหน้าสดหน้าแดหน้าดำจะบากันได้พี่น้อง แต่พอเต้นให้แม่ฟังดิดำดาดำดาดำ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  <laughs> โอเคค่ะพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ